สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel แนวทางสำหรับในคลิปนี้จะเป็นสูตรปักหลักร้อยบนตัวเดียวแนวทางสูตรนี้เดินดี4งวดติดนะครับ ในคลิปนี้จะมาคำนวณชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 ในส่วนนี้เองก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำได้ในงวดที่ 4 ที่ผ่านมาครับสูตรนี้ จะเป็นแบบตัวเดียวนะครับเด่นที่หลักร้อยครับ สูตรนี้ครับได้8ครับออก865นะครับ คลิปก่อนนั้นที่ผมลงให้ไปจะเป็นสูตรปักหลัก10แบบ2ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยนะตัวเดียวนะครับแนวทางสูตรนี้ เรามาดูสถิติสูตรนี้กันก่อนครับ งวดแรกครับสูตรได้ที่2นะครับ ออก246นะครับ ต่อมาครับงวดที่2ครับสูตรนี้ได้เลข3นะครับ ออก324ครับ งวดที่3ครับสูตรได้เลข8ครับ เลข8ทำได้2งวดครับ8มาที่ตำแหน่งเดิมครับออก852งวดที่ผ่านมาออก865ครับสูตรก็ได้เลข8ครับ แนวทางสูตรนี้ครับเดินดี4งวดติดนะครับเป็นสูตร ระยะวางผลนะครับ แนวทางสูตรนี้เด่นตัวเดียวที่หลักร้อยครับ ใครสนใจแนวทาง หลักร้อยสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับก็จะ ใช้ข้อมูลจากผลสลากนะจะเริ่มต้นในงวดวันที่ 16 มิถุนายนงวดนั้นผลของรางวัลที่1ออก507392เลขท้าย2ตัวออก06ซึ่งจะนำเลขที่ออกในงวดนี้เป็นตัวตั้งคำนวณครับ สูตรนี้ครับวิธีคิด จะใช้เลขหลักหมื่นบวกกัน4ครั้งนะครับ บวกกับหลักหน่วยแรกครับคูณ3แล้วก็บวกด้วย4คงที่อีกครั้งนะครับ หน่วยแรกบวกกัน3ครั้งครับ ได้18ครับเอาเฉพาะตัวท้ายเป็นตัวบวกครับ นำไปบวกด้วย4คงที่ครั้งครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับ นำ0บวก8ได้เท่า8ครับ8บวก4ก็ได้12ครับตัดตัวหน้าออกไปครับตัวเดียวที่ได้คือเลข2นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดแรกนะครับ ในงวดวันที่1กรกฎาคม68นะครับ3ตัวออก2 4 6แนวทางสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณหาเลขที่หลักร้อยนะครับ สูตรได้เลข2ครับออก2 4 6นี่คืองวดแรกครับที่แนวทางสูตรนี้เริ่มเดิน ต่อมาครับสถิติงวดที่2ในงวดที่2ซึ่งใช้ ข้อมูล ในงวดนี้จะเป็นงวดวันที่1กรกฎาคม68ครับออก9 4 9 2 4 6เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับใช้เลขหลักหมื่นบวกกัน4ครั้งครับ4 4 16ได้6บวกกับเลขที่หลักหน่วยแรกครับบวกกัน3ครั้งได้เท่ากับ3นำบวกด้วย4คงที่อีกครั้งครับ6บวก3ได้เท่ากับ9 9บวก4คงได้13ครับ ตัดตัวหน้าออกไปครับตัวเดียวที่ได้คือเลข3ในงวดที่2เรามาดูในใบนี้กันครับ จะเป็นงวดวันที่16กรกฎาคมครับ ออก3 2 4ครับแนวทางสูตรนี้ดิ่นตัวเดียว ได้เลข3ต่อมาครับ ว่าต่อมาจะเป็นงวดที่3นะครับ ก็ใช้ข้อมูลจากในงวดนี้เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ ผลของรางวัลหนึ่งในงวดวันที่16กรกฎาคมออก2 4 5 3 2 4ครับ ส่วนเลขท้าย2ตัว ออก2 6นำมาตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่นนะในงวดถัดไปนะครับ วิธีคิด ให้เรานำเลขในหลักหมื่นนะบวกกัน4ครั้งครับ4 4 16บวกกับเลขในหลักหน่วยแรกครับ บวกกัน3ครั้งครับ6คูณ3ได้18นำมาบวกกันครับ6บวก8ได้เท่า14เอาเฉพาะตัวท้ายครับเป็นตัวบวกนะครับ แล้วก็บวกด้วย4คงที่อีกครั้งได้เท่ากับ8ครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่3สูตรนี้ครับบวกกันได้เลข8ครับ ในงวดที่3ที่จะเป็นงวดวันที่1สิงหาคม68นะครับ งวดนั้นออก852ครับ สูตรนี้ได้เลข8ครับ ต่อมา งวดที่4เรามาลองคำนวณเทียบกันครับในงวดที่4ที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ข้อมูลจากในงวดนี้นะครับงวดวันที่1สิงหาปี68เป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่นนะครับ งวดนั้นออก811852เลขท้าย2ตัวออก50ครับ แนวทางสูตรนี้ครับ วิธีคิดจะใช้หลักหมื่นนะบวกกัน4ครั้งครับ1บวกกัน4ครั้งได้เท่า4ครับนำบวกกับหลักหน่วยแรกครับบวกกัน3ครั้งครับ4บวก0ได้เท่ากับ4ครับ บวกด้วย4คงที่ ได้เท่ากับ8นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่4ครับออก8 6 5ครับ ซึ่ง2งวดนี้ได้เลขตัวเดิมครับ ออก8 6 5นะครับแนวทางสูตรนี้เดินดี4งวดติดนะครับเด่นที่หลักร้อยนะครับ ในส่วนนี้ที่เป็นผลคำนวณที่ได้ใน4งวดแรกที่ผ่านมาครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้ครับใช้เลขหลักหมื่นบวกกัน4ครั้งครับ9คูณ4ได้36เอาเฉพาะตัวท้ายเป็นตัวบวกครับบวกกับหลักหน่วยแรกคูณ3ครับ3คูณ3ได้เท่ากับ9ครับนำ6บวก9ได้15ครับ ได้15เอาเฉพาะตัวท้ายเนี่ยครับเป็นตัวบวกแล้วก็บวกด้วย4คงที่ครับ 5บวก4คงที่ครับได้เท่า9ครับ งวดนี้ครับแนวทางสูตรนี้ บวกกันได้เลข9ครับ เด่นตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับ ในส่วนนี้ที่จะเป็นวิธีคิดของแนวทางสูตรนี้ครับ จะเป็นแบบตัวเดียวเด่นหลักร้อย สถิติ เดือนดี4งวดติดนะครับงวดนี้เป็นสถิติงวดที่5ครับ เป็นสูตรคำนวณหา หลักร้อยนะครับ สูตรหลัก10บนนะแบบ2ตัวผมลงไว้ให้แล้วนะครับ ในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหาเลขปักหลักร้อยนะครับจะเป็นแบบตัวเดียว งวดนี้ครับได้9ครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับงวดนี้ เด่น9นะครับ ถ้าชอบเลขนี้แคปภาพหน้าจอกันไว้ครับ นี่คือผลคำนวณได้งวดนี้ครับ แนวทางสูตรนี้เด่นที่หลักร้อยครับสูตรได้เลข9ครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ